ทำวีเนียร์ทั้งหมดสิบแปดซี่ นะคะข้างหน้าคุ้มปูนเนี่ยสิบซี่แล้วข้างหลังเนี่ยแปดซี่มั่นใจขึ้นแน่นอนค่ะ ชื่อเฮเลนนะคะจะเป็น คนฮ่องกงแต่ว่าอยู่ที่นี่นานแล้ว ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฟันจะออกเหลืองตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะแล้วก็ระหว่างฟันเนี่ยช่องจะค่อนข้างใหญ่ก็เลยตัดสินใจมาหาหมอช่วยทำวีเนียร์ให้ก็ทำวีเนียร์ทั้งหมด สิบแปดซี่ นะคะข้างหน้าคุ้มปูนเนี่ยสิบซี่แล้วข้างหลังเนี่ยแปดซี่ นะคะ แล้วก็ เวลาทำเร็วมากเลยประมาณสองอาทิตย์ก็ สองอาทิตย์ก็เสร็จละ <laughs> ก่อนที่จะทำเนี่ยก็ ค่อนข้างกลัวเหมือนกันเพราะว่าเราตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ไม่เคยทำวีเนียร์มาก่อน ก็เลยไม่แน่ใจว่าเราจะ เจออะไร อนาคตอะไรอย่างนี้ค่ะ รู้สึกว่าตอนแรกๆเนี่ยไม่ค่อยชินชินเท่าไหร่นะคะแต่ว่าตอนนี้เอ่อหลังจากประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วตอนนี้จะเริ่มชิน แล้วก็ยิ้มเยอะขึ้น <laughs> แล้วก็เราก็สามารถแต่งหน้าทาปากอะไรอย่างนี้ก็ได้เลยค่ะมั่นใจขึ้นแน่นอนค่ะ ปกติ บ้านมันอยู่แถวๆนี้นะคะแล้วก็แฟนก็มาทำทำฟันอยู่ที่นี่อยู่แล้ว ก็เลยก็ลองดู ครั้งแรกๆก็มาแค่ ขัดหินปูนอะไรอย่างนี้แล้วก็หลังๆนี่ก็เห็นมี service ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เลยอ่านดูซิว่ามีมีบริการอะไรบ้าง สมมติว่าเทียบกับโรงพยาบาลอื่นหรือว่า ที่นี่ก็ถือว่า ค่อนข้างจะ reasonable ที่อื่นก็มีชาร์จเยอะกว่านี้เห็นเห็นเขานะคะ แล้วก็จริงๆก็ชอบคุณหมอที่นี่ด้วยเห็นประสบดูแล้วประสบการณ์ค่อนข้างจะเยอะที่นี่หมอที่นี่ก็คุยง่ายนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะ helpful ค่อนข้างจะให้ออกความเห็นให้ดีค่ะ